ฉึกกระฉักฉึกกระฉักปูนปูน
ทำไมรถไฟต้องมาเพชรบูรณ์
เพราะด้วยขณะนี้กำลังมีการคัดเลือกเส้นทางที่จะสร้างทางรถไฟสายใหม่ และเพชรบูรณ์เราเห็นว่าเรามีศักยภาพที่เหนือกว่าในทุกด้าน ทั้งจำนวนผู้โดยสาร ทั้งปริมาณสินค้าที่จะขนส่ง ทั้งเส้นทางการท่องเที่ยวที่สวยงามและเหมาะสม รวมทั้งค่าใช้จ่ายการก่อสร้างที่คุ้มค่ากับการลงทุน จึงขอเชิญชวนชาวเพชรบูรณ์มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ผลักดันให้เกิดเส้นทางรถไฟสายเพชรบูรณ์ โดยการติดสติกเกอร์ แบนเนอร์ และร่วมลงชื่อแสดงเจตนาได้ที่สำนักงานเทศบาลทุกแห่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook รถไฟต้องมาเพชรบูรณ์
มาแล้วมาแล้ว รถไฟขบวนยาวยาวฉึกกระฉักฉึกกระฉักปูนปูน
แสนดีใจเมื่อได้ยินข่าว เรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟ บ้านเราไม่เคยมีรถไฟ จะไปไหนก็ไปรถยนต์ ได้ฟังเขามาแถลงข่าว ว่าบ้านเราเป็นแค่สายรอง นั่งมองคนเฒ่าคนแก่ ท้อแท้แต่ไม่สิ้นหวัง เพชรบูรณ์ด้อยกว่าตรงไหน ใครใครก็มาเที่ยวเพชรบูรณ์ มีน้ำมันมีผลผลิตมากกว่า คุ้มค่ารถไฟต้องมาเพชรบูรณ์ คนเพชรบูรณ์ช่วยกันส่งเสียง บอกว่าเราอยากได้รถไฟ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ต่อไป ขอรถไฟมาเพชรบูรณ์ ขอรถไฟมาเพชรบูรณ์ ขอรถไฟ มาให้คนเพชรบูรณ์
ถ้าท่านไปเลือกสายชัยภูมิ ชุมแพ คนที่จะไปใช้ทางรถไฟเส้นใหม่เนี่ยจะได้เพียงแค่ 50% เพราะว่าคนที่เขาใช้ทางรถไฟอยู่แล้วเขาก็ไปใช้บำเหน็จนรงค์ไปใช้จตุรัสไปใช้ขอนแก่น พอท่านสายใหม่ขึ้นมาเนี่ย นะครับก็จะได้เพียงแค่ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอีกไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าท่านมาเลือกสายเพชรบูรณ์เนี่ยท่านจะได้ 100% เต็มๆคนเพชรบูรณ์ไม่มีรถไฟ คนเพชรบูรณ์ล้านกว่าคนนักท่องเที่ยว3 ล้าน4 ล้านคนจะใช้ทางรถไฟของท่านเต็มๆนี่คือความคุ้มค่าในการลงทุนของการรถไฟที่จะต้องมองมุมนี้ด้วย นะครับแล้วทำเลที่ตั้งของเราอยู่กึ่งกลางระหว่างสองสายพอดี นะครับ ประเด็นนี้อยากจะเพิ่มเรื่องการกระจายโอกาส ชัยภูมิมีรถไฟผ่านอยู่แล้ว ขอนแก่นก็มีอยู่แล้ว เพชรบูรณ์ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เพชรบูรณ์ยังไม่มีรถไฟผ่าน นะครับ ชุมแพก็ไปขอนแก่นได้ ชัยภูมิก็ไปบำเหน็จนรงค์ไปจตุรัสได้แต่ทำไมเพชรบูรณ์เป็นลูกเมียน้อยยังไง ทำไมถึงมาให้เราเป็นสายรอง ทำไมถึงให้เราเป็นตัวเลือกไปตั้งสายเขาเป็นสายหลัก นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะให้ท่านได้ศึกษาให้ละเอียดรอบคอบเวทีนี้ท่านเป็นเวทีสาธารณะผมเข้าใจต้องจัดนะครับจัดได้แต่ถ้าท่านต้องการเนื้อหาแท้ๆจริงๆเนี่ยขอให้จัดอีกนะครับท่านไปจัดฝั่งโน้นตั้ง4เวที แต่มาจัดเพชรบูรณ์เวทีเดียว มันเลือกปฏิบัติหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนกับตัดสินใจอะไรไว้แล้วหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจนะเพราะฉะนั้นท่านต้องเที่ยวหน้ามาอีกไปวิเชียรบุรีไปบึงสัมพันธ์ไปลมสักลมเก่าเขาคนเพชรบูรณ์เหมือนกันคนไทยเหมือนกัน นะครับผมไม่เข้าใจตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะท่านต้องทำท่านบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยอย่าคิดเองเออเองมองเองถ้ามานั่งโต๊ะกลมกับพวกเราครับคนเพชรบูรณ์จิตใจรักประเทศชาติเนี่ยนะ บนเวทีนี้อาจจะได้ข้อมูลไม่ชัดตัวเลขที่ผมพูดแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันผมอาจจะยังไม่มีตัวเลขให้แต่ถามว่าถ้ามาพูดตรงนี้มันยาวแต่ผมมีเตรียมให้หมด แล้วมานั่งโต๊ะกลมกันครับ นะท่านจะได้ข้อมูลที่ลึกซึ้งไม่ใช่มาฟังถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ไหมเหมือนอะไรพวกเราอยากได้ไหมครับ ไม่ต้องถามแล้วถ้าไปถามชัยภูมิชัยภูมิเขาก็อยากได้ ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือทำยังไงเราถึงจะชนะชัยภูมิจากชุมแพ
ได้อะไรท่านอยากได้เสียงส่วนใหญ่ท่านอยากได้ประชาพิจารณ์ อยากได้คนทั้ง11อำเภอเดี๋ยวผมจัดให้ เอาไหมครับ อยากได้ประชามติของคนเพชรบูรณ์ทั้งจังหวัดเดี๋ยวผมจัดให้ ท่านอยากได้เท่าไหร่ ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมจัดให้ท่านอยากไปประชาพิจารณ์อยากจัดเสวนาตรงไหนท่านงบประมาณไม่พอเดี๋ยวผมจัดให้ เทศบาลจัดให้ได้เลยครับ ท่านจะอยากไปจัดที่บึงสามพันจัดที่หล่มสักหล่มเก่าเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับผมอยากให้ท่านมา อยากให้ท่านมาเพื่อที่ให้ได้ฟัง ความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างจริงๆและอย่างที่เราอยากจะพูดนะครับว่าความเส้นทางนี้มันมีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเดินทางตั้งแต่ลำละลายจนถึงหล่มสักแล้วขึ้นไปหล่มเก่าไปด่านซ้ายเมืองเลยเนี่ยมันมีความพร้อมทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นการลงทุนเยอะแต่ให้มองอนาคตว่าความจำเป็นความต้องการของคนเพชรบูรณ์ทั้ง11อำเภอเนี่ย มันคุ้มค่าจริงๆผมเชื่อว่าคนทั้งจังหวัดใช้เส้นทางรถไฟของท่านแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะครับพร้อมให้พระสงฆ์คุณเจ้าทั้งจังหวัดนี่พร้อมให้ความร่วมมือ นักเรียนนักศึกษาทั้งจังหวัดพร้อมให้ความร่วมมือนะครับต้องถือโอกาสนี้บอกพี่น้องประชาชนต้องขอบคุณทุกท่านนะครับนี่เพียงแค่เราบอกกล่าวด้วยเสียงตามสายด้วยวิทยุด้วยเฟซบุ๊กด้วยไลน์แค่นั้นเอง ถ้าเราเอาแบบเป็นทางการท่านอยากได้คนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมดำเนินการให้เลยนะครับขออาสาเป็นตัวแทนด้วยนะครับณ โอกาสนี้ต้องขออนุญาต ขอบคุณท่าน บริษัทที่ปรึกษานะครับแล้วก็ท่านวิศวกรนะครับหลาย หลายท่านก็บอกว่าถ้าท่านไม่ให้ท่านจะมาเพชรบูรณ์ลำบากผมก็ห่วงนะครับรับประกันไม่เป็นไรแล้วครับเขาพูดอย่างนั้นนะครับคนเพชรบูรณ์ใจดีนะครับอารมณ์ดีรับประกันผมท่านถ้าท่านมาเนี่ยท่านอยากพักตรงไหนท่านอยากทานตรงไหนขอให้บอกท่านจังหวัดรับรองท่านหมดเปิดประตูบ้านรับท่านหมด และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มีคนบอกว่าจะแต่งตั้งทั้ง3ท่านเป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย ผมกล้าการันตีครับกล้าการันตีว่าเราสามารถทำให้ท่านได้เรามีความตั้งใจความพร้อมนะครับต้องขอโอกาสขอบคุณ ทางบริษัทที่ปรึกษาขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้อย่างน้อยได้แสดงให้เห็นถึงพลังว่าเรามีความต้องการเรามีความจำเป็นจริงๆเราเห็นอยากเห็นอนาคตของลูกของหลานของเราได้รับการทางเลือกที่ดีขึ้นนะครับต้องขอฝากอนาคตของจังหวัดเพชรบูรณ์ไว้กับท่านทั้งสามด้วยครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ